จากเหตุการณ์ สส.เกาหลีได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้หยุดจับผีน้อยได้แล้ว สายงานเกษตรจะล้มแล้ว ผีน้อยไม่กล้าออกมาทำงานกันแล้ว เพราะเจ้าหน้าที่ ตม.กวาดล้างหนักเหลือเกิน ในอีกมุมบางคนก็สงสัยว่า คนวีก็สอบรอเลือก ทำไมนายจ้างไม่มาเลือกไปบ้าง สรุปแล้วมันติดอะไร ทำไมเถ้าแก่เกาหลีถึงไม่จ้างคนวี สรุปก็คือติดที่นายจ้างนั่นแหละค่ะ หลายๆ คนที่สอบได้แล้วรอนายจ้างไปเลือกก็น่าเห็นใจไม่น้อย บางคนสอบไปแล้วสองรอบ รอจนหมดอายุสอบ แถมปีหน้าอายุก็จะเกินไปอีก จะไปแบบผี ตม.ก็กวาดล้างหนัก หลายคนกว่าจะสอบได้ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา ไม่ว่าจะมาแบบไหนก็เป้าหมายเดียวกัน ทั้งนี้ก็ต้องเข้าใจนายจ้างด้วยว่างานบางงานมันไม่ได้มีงานตลอดทั้งปี ถ้าเอาคนวีเข้ามาแล้วงานหมด มันก็จะยุ่งยากอีกหลายๆ อย่าง ตอนนี้คนวีไม่มีงานในช่วงหน้าหนาว นายจ้างไม่ได้ไล่ออกนะ แต่นายจ้างไม่ให้เงินเดือน เพราะไม่ได้ทำงานก็ต้องหยุดงาน คนวีบางคนก็พากันโดดวี จากเจ็ดปัจจัยที่บีบให้ต้องเลือกต้องทำ บางทีก็งง บอกขาดแคลนแรงงาน แต่ก็ไม่ไปเลือกแรงงานที่เขารอสอบในระบบ บางคนรอจนครบ 2 ปี จนหมดอายุก็ยังไม่มีใครได้ไป น่าเห็นใจคนที่ไม่ได้สัญญาจ้างอย่าง E8 ระยะสั้น เยอะแยะที่ตรงกับงาน แต่สุดท้ายก็อยากได้แรงงานผีน้อยมากกว่า คนเกาหลีเองก็ไม่ทำงานหนัก คนมาวีไปบังคับให้เขาทำงานเหมือนเครื่องจักรก็ไม่ได้นะ น้อยคนจะยอมทำทุกอย่างตามคำสั่งขนาดนั้น ไม่เหมือนแรงงานผีน้อยที่ไม่มีหัวโขนให้แบก ทำตามคำสั่งได้ดี ไม่ค่อยบ่น เพราะรู้ตัวเองดีว่าไม่มีวีซ่า ต้องยอมทำงานเหมือนเครื่องจักรก็ทำได้ เถ้าแก่ก็เลยชอบนั่นเองจ้า